เผด็จการสภาแต่งตั้งแล้วแถมเท่าที่ผมทราบมาเนี่ยแอบไปยกมือให้ เอ่อคุณประยุทธ์เป็นนายกซะด้วย นะฮะไม่ไม่ได้ยกมือค้านนะยกมือสนับสนุนนะ <laughs> นะครับอะไรทำนองนี้นะครับซึ่งมันซึ่งกระบวนการทั้งหมดเราก็ทราบกันดีว่ามันไม่ได้เป็นกระบวนการประชาธิปไตย มันน่าไหมที่จะขัดกับเจตนารมณ์ของมหาลัย คือจริงๆแล้วเนี่ยนะครับข้อเรียกร้องประการแรกสุดก็คือขอให้ ท่านอธิการบดีเนี่ยลาออกซะนะครับ ท่านเออท่านเออท่านอธิการบดีก็ออกมาตัดพ้อต่อว่านะครับบังเอิญนะฮะเดี๋ยวพวกเราทั่วไปผมไม่ทราบว่าพวกเราจำนวนมากทราบไหมอย่างนะชื่อบังเอิญบังเอิญนะท่านอธิการในชื่อเล่นท่านชื่อตู่ <laughs> เออเออจริงๆเนี่ยผมเขียนบทความลงโลกวันนี้ฉบับนี้กำลังกำลังเผยแพร่อยู่นะฮะผมเขียนเขียนบทความเรื่องนี้ไปแล้วว่าธรรมศาสตร์สมัยตู่นะฮะ นะเพราะฉะนั้นเราก็ไปดูกันธรรมนะนะคือยุคนี้เป็นยุคของตู่นะฮะ นะฮะตู่เต็มเต็มบ้านเต็มเมืองนะฮะ ธรรมศาสตร์ก็ตู่นะฮะตรงๆเราพูดถึงเรื่องตู่นะฮะ นะฮะ ถึงไหนก็ลืมไปเลยดูสิ <laughs> คืออย่างนี้คือเออตู่แล้วเนี่ยนะเออท่านอธิการบดีตู่เนี่ยนะฮะท่านก็ตัดพ้อต่อว่าบอกทีนิด้าเนี่ย นะมีคนได้รับเชิญเป็นสนชตั้งสามคนไม่เห็นมีใครประท้วงนะ จริงๆแล้วจุฬาก็มีคนหนึ่งใช่ไหม นะจุฬาจริงๆเขาคาดหมายหลายคนเนี่ยก็ผิดหวังนะครับ นะบอกว่ามีมีหลายคนในจุฬาเนี่ยผิดหวังมีท่านอธิการคุณหมอภิรมย์คนเดียว นะที่อื่นก็ไม่เห็นประท้วงกันเลยนะครับ ซึ่งอันนี้นี่ อันนี้ก็จริงอย่างที่เจนวิทย์ว่าก็คือว่ามันเป็นความแตกต่างกันในเชิงจารีตประเพณีจริงๆเพราะว่า จุฬาเองเขาไม่มีจารีตอะไรแบบนี้นะครับ คือจารีตของจุฬาเนี่ยถ้าอะไรที่เขาไม่ไม่พอใจกันอะไรกันเนี่ยนะเขาทำหนังสือร้องเรียนกันภายใน <laughs> เขาก็หรือไม่ก็เข้าพบอาจารย์คุยกับอาจารย์อะไรเขาคิดดีกันแบบนั้นนะฮะแต่เรื่องนี้เนี่ยนะครับเออจุฬาอาจจะไม่ค่อยมี ประวัติศาสตร์ความเป็นมาที่ในเชิงต่อต้านเผด็จการอะไรทำนองนี้นะก็เลยไม่สนมาแต่ท่านท่านอธิการ นะครับ นิด้าเนี่ย นิด้า นิด้าเนี่ยนะผมคิดว่าอย่างนี้นิด้ามัน คือนิด้าเนี่ยเขายืนอยู่ฝ่ายรัฐเนี่ยมาก่อนหน้านี้นานแล้วนะแต่ไหนแต่ไรมาเนี่ยนะครับเอ่อท่านอธิการบดีอดีตอธิการบดีทั้งหลายเนี่ยนะฮะก็เป็นส่วนเดียวกับกปปส มามาตั้งแต่ต้นนะครับ เพราะฉะนั้นผมนะผมเข้าใจว่าทางนิด้าเองเนี่ยนะครับเขา นะฮะเขา เขาคงไม่ค่อยมีเขาไม่คงไม่มีปฏิกิริยาอะไรนะฮะคงคงเป็นเรื่องที่เขาพอจะเข้าใจกันได้นะครับแต่ธรรมศาสตร์มีปัญหาแต่นั่นแหละผมก็จะบอกพวกเรานะว่าปัญหาของธรรมศาสตร์เองเนี่ย ต้องบอกกันจริงๆนะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยนะมันเกิดจากมิโทโลยี เกิดจากมายาคติบรรพการที่สร้างขึ้นมาเพราะผมจะบอกพวกเราต่อไปว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าดูจากประวัติศาสตร์ธรรมศาสตร์เนี่ยนะครับธรรมศาสตร์เนี่ยมันมีกระแสแนวคิดสองกระแสต่อสู้กันมาอย่างน้อยที่สุดเนี่ยตั้งแต่หลังสองสี่เก้าศูนย์ นะครับผมเออผมจะขอค่อยๆเริ่มเล่าตรงนี้นะครับจริงๆเนี่ยเมื่อกี้ผมเดินผ่านมาก็มีคนทำป้ายเล่าประวัติศาสตร์ธรรมศาสตร์จริงๆเล่าได้ดีมากนะผมยังนะ นะเล่าได้น่าสนใจมากผมสงสัยว่าจะเป็นฝีมือ อาจารย์ปริญญาแน่เลย นะไม่เลวไม่เลวทีเดียวในการเล่าเรื่องนะนะถือว่าถือว่าใช้ได้นะ นะ ก็ก็คืออย่างนี้ เอาผมขอ ทบทวนนิดนึงนะว่าธรรมศาสตร์เนี่ย แรกตั้งเนี่ยใช่ไหมฮะ เราเราใช้ชื่อว่ามหาวิทยาลัยวิชาธรรมศาสตร์และการเมืองนะฮะ ทุกคนทุกคนทราบกันดีว่าอาจารย์ปรี อาจารย์ปรีดีพนมยงค์หรือหลวงประดิษฐ์ประตูธรรมเนี่ยนะเป็นบุคคลสำคัญในการก่อตั้งโดย มีเป้าหมายนะฮะว่าจะให้ มหาลัยเนี่ยนะครับเป็นแหล่งตลาดวิชาเพื่อที่จะเผยแพร่ความรู้ประชาธิปไตยนะสู่สังคมนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะ วิชาธรรมศาสตร์และการเมืองนะฮะวิชาธรรมศาสตร์และการเมืองเนี่ยตั้งใจที่ให้เป็นศูนย์จริงๆในสมัยนั้นเนี่ยมันคือวิชามนุษยศาสตร์สังคมศาสตร์ ตั้งธรรมศาสตร์ให้เป็นศูนย์กลางของการของการศึกษา เอ่อ สังคมศาสตร์แนวคิดในการตั้งมหาลัยสมัยนั้นเนี่ยนะครับมันเป็นแนวคิดแบบยุโรปก็คือว่ามหาลัยแต่ละแห่งนั้นตั้งด้วย เอ่อความรู้เฉพาะทางอย่างธรรมศาสตร์เนี่ยเป็นศูนย์กลางของ เอ่อ เป็นศูนย์กลางของความรู้ในเชิงสังคมศาสตร์เพราะฉะนั้นนี่ก็เลยในขณะนั้นเนี่ยที่จุฬาเนี่ยก็มีคณะคณะรัฐศาสตร์ ก็คณะราษฎรก็ยุบคณะรัฐศาสตร์ที่จุฬาไปเอามารวมที่นี่เพราะฉะนั้นจุฬา ไม่มีคณะรัฐศาสตร์จุฬาเนี่ยก็จะเป็นมหาลัยทางวิทยาศาสตร์นะมีผู้วิผู้วิทยาศาสตร์นะแล้วก็จากนั้นก็แยก คณะแพทย์เนี่ยมาตั้งเป็นมหาลัยเฉพาะชื่อมหาลัยแพทยศาสตร์นะตั้งมหาลัยเฉพาะที่เป็นมหาลัยด้านศิลปากร นะฮะ เออแล้วก็ตั้งมหาลัยเฉพาะด้านการเกษตรซึ่งในที่แบบนี้เราเรียกว่าสกู ก็คือมหาลัยแต่ละมหาลัยก็คือสกูสกูหนึ่ง นะเพราะฉะนั้นในมหาลัยมันจะไม่ไม่จับไก่มันจะไม่ต้องมีสาขาอะไรเต็มพื้นไปหมดไอ้แนวคิดอันอันอันหลังเนี่ยที่มหาลัยจะต้องมีอะไรอะไรเต็มพื้นไปหมดเนี่ยเป็นแนวคิดมหาลัยแบบอเมริกันซึ่งนี้จะเข้ามาหลังสงครามโลกนะฮะ เอ่อก่อนสงครามโลกเนี่ยเพราะฉะนั้นธรรมศาสตร์เนี่ยถูกตั้งขึ้นมา เพื่อให้เป็นศูนย์กลางในเชิงความรู้ ของ เอ่อด้านสังคมศาสตร์แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยพอตั้งขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับแม้ว่าจุดมุ่งหมายของเอ่อของอาจารย์ปรีดีเนี่ยให้เป็นความจะให้เป็นให้เป็นแหล่งในการเผยเผยแพร่ความรู้ประชาธิปไตยเนี่ยแต่สิ่งที่ตามมาด้วยโดยที่ คาดหมายหรือไม่คาดหมายก็ตามคือมันเป็นมหาลัยแหล่งที่ผลิตนักกฎหมาย หรือแหล่งผลิตข้าราชการ นะหรือหรือแหล่งยกระดับข้าราชการเนี่ยเพื่อไปทำงานในสังคมนะเพราะฉะนั้นนี่เราเห็นได้ชัดว่า อันนี้จะเป็นจุดเริ่มนะก็คือว่า ในฐานะที่เป็นแหล่งศึกษาที่มันผลิต เอ่อปัญญาชน สู่สังคมเนี่ยนะครับคราวนี้เวลาปัญญาชนเนี่ยไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นปัญญาชนที่มีความคิดประชาธิปไตยเป็นปัญญาชนที่คิดตามระบบก็ได้ นะเป็นปัญญาชนที่คิดตามระบบก็ได้ ลักษณะนี้มันจะเด่นชัดมากขึ้นเมื่อเกิดการรัฐประหารสองสี่เก้าศูนย์นะฮะ เมื่อเกิดการพอเกิดการรัฐประหารสองสี่เก้าศูนย์ปั๊บเนี่ยคณะผู้บริหารชุดใหม่คือคณะทหารสมัยนู้นนะไม่ใช่สมัยนี้เนี่ยนะฮะ เห็นธรรมศาสตร์เป็นศัตรูนะหวาดระแวงนะ เพราะความที่ธรรมศาสตร์เนี่ยตั้งโดยอาจารย์ปรีดีพนมยงค์เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อ คณะคณะทหารหรือคณะที่ยึดอำนาจเนี่ยนะที่ครองอำนาจหลังสองสี่เก้าศูนย์เนี่ยไม่ได้ไว้ใจธรรมศาสตร์เลยดังนั้นมันจะมีมาตรการหลายอย่างในการที่ เอ่อในการที่จัดการกับธรรมศาสตร์อย่างเช่นหนึ่ง
หลายคนก็
ไปรื้อฟื้นคณะรัฐศาสตร์ที่จุฬา
เกิดขึ้น
นะฮะ
คือ
ก็คือว่าตอนนี้ไม่ธรรมศาสตร์ไม่ใช่เป็นแหล่งเดียวแล้วที่จะมีคณะรัฐศาสตร์
ที่จริงนะที่ตัว
จุฬาเนี่ยเปิดคณะรัฐศาสตร์สองสี่เก้าหนึ่ง
พวกเรา มันเป็นพวกนี้
นะแล้วจากนั้นก็
เออมัน
นะ ก็คือหมายถึงว่า
ที่
เอ่อคณะรัฐศาสตร์ก็จะมีแหล่งอื่น
ที่ คนใหญ่
ที่ที่คล้ายๆว่าที่เป็นที่ผลิต คราวนี้จริงๆมันมีโครงการหรือมีแนวคิดถึงขนาดที่จะยุบ เปลี่ยนชื่อนะเปลี่ยนชื่อ มหาลัยวิชาธรรมศาสตร์และการเมืองเนี่ยจะเปลี่ยนชื่อเป็นมหาลัยกรุงเทพ นะ หรือ ที่มากกว่าเออหรือนอกจากจะเปลี่ยนชื่อแล้วที่คิดถึงขนาดจะยุบนะฮะ ยุบเลย นะยุบธรรมศาสตร์ไปเลยเนี่ยนะฮะเออแต่ที่สุดแล้วเนี่ยนะครับ โดยกระบวนการทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยนะสองสี่เก้าห้าเนี่ยเกิดการประนีประนอมกัน ในที่สุดไม่ยุบธรรมศาสตร์นะ ในคณะผู้บริหารเอ่อ ธรรมศาสตร์เองจำนวนหนึ่งเนี่ยนะครับนะได้ไปประนีประนอมไปประสานงานกันในที่สุดออกมาเป็นสกปธรรมศาสตร์ปีสองสี่เก้าห้า
ละไม่ของ
เปลี่ยนชื่อมหาลัย จากมหาลัยวิชาธรรมศาสตร์และการเมืองเนี่ยเป็นมหาลัยธรรมศาสตร์เฉยๆนะเปลี่ยนชื่อกันดื้อๆเนี่ยนะ ยกเลิกตำแหน่งผู้ประสาทการแล้วตั้งตำแหน่งอธิการบดี และเชิญ นะจอมพลป.พิบูลสงครามมาเป็นอธิการบดี
คนไม่รู้อย่างนี้
มหาลัยธรรมศาสตร์นะเพราะฉะนั้นนี่เราเห็นได้ชัดว่า
เด็กไม่รู้ไม่เกิด ปีคืน
จอมพลป.เคยมาเป็นอธิการเลขาธิการมหาลัยนั้นชื่อนายฉัตรศรียานนท์เราสังเกตนามสกุลนะ
คืน
เพราะฉะนั้นเราเห็นได้ชัดว่านะ ผู้บริหารธรรมศาสตร์ในขณะนั้น ก็คือจอมพลป.และคณะ นะคือจอมพลป.และคณะนะจริงๆเขาว่าไปแล้วเนี่ยต้องบอกจริงๆแล้วว่าตอนที่จอมพลป.มาเป็นมาเป็นอธิการเนี่ยนะครับไม่ได้เลวไม่ได้เลวอย่างที่คิดไม่ได้ไม่ได้เลวร้ายเท่า เออเท่าที่เรานึกกันจอมพลป.เป็นคนสร้าง หอประชุมใหญ่ นะนี่เป็นนะเป็นผลงานสมัยจอมพลปนะครับและยิ่งกว่านั้นเนี่ยนะครับเออจอมพลปเนี่ยกลับไม่ได้ต่อต้านการทำกิจกรรมของนักศึกษา และมีมีความเป็นไปได้ง่ายเลยซ้ำไปนะว่าการที่มีอธิการบดีเป็นนายกเนี่ย การขออะไรมันง่ายมากการผ่านงบประมาณ นะเวลามีปัญหาอะไรเนี่ยนะนักเรียนนักศึกษาธรรมศาสตร์ไป เอ่อไปแข่งกีฬากับจปกเกิดตีกันโดนจปกตีหัวมาเนี่ยนะเข้าร้องเรียนอธิการบดีซึ่งเป็นคนเดียวกับนายกเนี่ยนะ <laughs> สามารถจัดการปัญหากับทางจปกได้อย่างง่ายดายนะเออจริงๆเนี่ยนะ กลับกลายเป็นว่าตอนที่จอมพลมาเป็นนะนะ มาเป็นอธิการบดีกลับไม่กลับกลับไม่ได้ไม่ได้แย่เท่าที่คิดนะฮะกลับไม่ได้แย่เท่าที่คิดนะครับ คราวนี้ ที่มัน